ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ FC ของบอสกันตานะคะ วันนี้บอสกันตาพาเที่ยวค่ะ จะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ และรีสอร์ทก็คือเป็นรีสอร์ทสายธารไอยรารีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทของบอสกันตาเองค่ะ และนะคะบริษัททัวร์ก็คือบริษัททัวร์เมืองไทย ซึ่งก็เป็นบริษัทของบอสกันตาเช่นกันค่ะ ราคา 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาทต่อ 1 ท่าน ราคานี้รวมทุกอย่างแล้วค่ะทุกคนค่ะ รวมรถรับส่งจากกรุงเทพมาสู่กาญจนบุรี มาพักที่สายธารไอยรารีสอร์ท ราคานี้รวมที่พักรวมอาหาร รวมกิจกรรมนะคะ รวมรถรับส่งเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ 0917927117 0918713663 แล้วก็ Line แอดนะคะ @iyarariverquare ค่ะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะท่องเที่ยวนะคะ จังหวัดอื่นๆ สามารถติดต่อบริษัททัวร์เมืองไทยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 065-669-7914 นะคะ 065-669-7914 ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเพจนะคะ แล้วไว้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ